สวัสดีค่ะ กลับมาเจอบีอีกแล้ว วันนี้วันศุกร์ค่ะ เหมือนกับเราจะเจอกันทุกวันศุกร์เลยเนาะ <laughs> คือวันนี้ต้องรีบมาหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวบีอัดเสร็จปุ๊บแล้วบีจะลงวิดีโอเลย เพราะว่าทุกคน ถ้าใครอยู่แถว แถวบ้านบีนะคะ โกเหรอ ก็ให้รีบมา รีบมาอะไรนะเหรอ <laughs> มาช็อป บีมาบอกข่าวดีเลยนะจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าค่ะ เมื่อวันพุธใช่ไหมเมื่อวันพุธ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่สองเนี่ยค่ะ มันจะมีลด ลดนะคะ คือของเซลล์ ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันเฉพาะใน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 ของโซโกสนะคะ ของโซโกส บีไม่แน่ใจว่าเมืองอื่นน่ะจะเป็นแบบเมืองบีหรือเปล่า ก็คือเขาจะแบบมาชื่อบีเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันแบบสามบวกหนึ่งวันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่ามันเริ่มวันพุธ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ พุธพฤหัสศุกร์ พุธพฤหัสศุกร์ ใช่ ก็คือของนะคะ มันจะมีสามวัน แล้วก็เขาก็เพิ่มเวลาให้อีกหนึ่งวัน มันก็เลยเป็นสามบวกหนึ่งวันเนี่ยนะคะ Kolme plus yksi päivää นะคะ ก็คืออันนี้มันจะคืออะไร ก็อย่างเช่นว่าวันพุธที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ อย่างเนี้ย Keskiviikko Keskiviikko หมายถึงวันพุธ มันก็จะมีของแบบ ของลังโคมลดอะไรอย่างเงี้ยจากราคาเต็ม หกสิบสองยูโรนะคะ หกสิบสองยูโร ก็จะเหลือเหลือแค่ ยี่สิบเก้ายูโรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ jättekoko หมายถึงว่าคือเป็น jumbo size ค่ะ เป็นไซส์จัมโบ้เลยนะคะ อันนี้อันเนี้ยแล้วก็วันพุธเสร็จปุ๊บ แล้วก็มีวันพฤหัส ก็คือวันพุธเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ามีแค่นี้นะคะ คือมีอีกเยอะ คือของเยอะมากเลยอะไรเงี้ย แล้วคนแบบเดินกันแบบบีอยากจะถ่ายวิดีโอให้ดูแต่ว่าบีถ่ายไม่ได้ เพราะว่าคือคนมันเยอะมากเลย มันจะโดนหน้าเขา มันจะไปเข้ากล้องบีอะไรเงี้ย บีก็เลยเออเกรงใจเขาแบบให้เขาช็อป แล้วตัวเองก็อยากจะช็อป คือแบบ เดินช็อปไปเรื่อยๆ บีเดินอยู่สองชั่วโมงค่ะ คือมันไม่ได้ใหญ่มากมายอะไร แต่เดินมันจะเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องเงี้ยค่ะ ของทุกอย่างก็คือเขาจะวางอยู่ในกล่องเราก็ไปหาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันพุธสมมุติว่ามันเป็นอ่าวันพุธนะคะ เช่นว่าเป็นอ่าของลังโคม อันนี้มันจะเป็นอ่า Puhdistusmaito ก็คืออ่า ครีไอที่ทำครีมทำความสะอาดหน้า เป็นครีมเป็นเป็นเป็นคล้ายๆน้ำใช่ไหมคะที่มันเป็นนมอะค่ะ ใช้ทำความสะอาดหน้า แล้วก็วันพฤหัสก็จะมีอะไร วันพฤหัสก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอันนี้บีไม่รู้เหมือนกันเป็น บิโอเตอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างนะคะ บำรุงเนี่ยแหละบำรุงอะไรสักอย่าง ก็คือราคาเต็มก็จะแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกไว้ แล้วก็ก็เหลือลดราคาเต็มก็จะยี่สิบแปดยูโรห้าสิบเซนต์แล้วก็ลดแล้วก็เหลือสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยสิบเก้า เก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย วันพุธแล้วก็วันพฤหัสวันนี้ก็จะมีพวก เอ่อพวกผลิตภัณฑ์ของลูเมเน่อะไรทั้งหลายแหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ พวกลูเมเน่แล้วก็จะมีไม่ไม่ใช่แค่ว่าในนี้ก็คือทุกอย่างก็คือจะเยอะเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใครที่ชอบแบบใครที่จ้องแบบเอ้ยอันนี้ฉันจะเอาฉันจะเอาอันนี้แต่ว่าก็ต้องรอวันอ่าศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ไปเอาอีกรอบนึง ก็คืออย่างเช่นเดี๋ยวบีให้ดูวันพฤหัสเนาะ Keskiviikko Keskiviikko หมายถึงวันพุธ วันพุธเนี่ยค่ะวันพุธมันก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายแบบ ของลดอะค่ะลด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 บีจะให้ดูอะไรอะ อืมให้ดูอะไรดี ให้ดูครีมไอ้นี่ดีกว่า ครีมไอ้เนี่ยค่ะอย่างอันเนี้ย เอ่ออย่างอย่างอย่าง อย่างอันนี้นะคะข้างบนเนี้ย ข้างบนเนี้ยจากราคาเก้ายูโรเก้าสิบเซนต์ก็จะเหลือหกยูโรห้าสิบเซนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะมันจะลดอะค่ะ มันมีพวกอะไร แป้งที่เราใช้ bake ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย ของยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้ออะไรเนี่ยลาเวราก็จากสิบเก้ายูโรเจ็ดสิบเซนต์เงี้ยก็จะเหลือสิบสี่ยูโรอะไรเงี้ยก็คือลดไปให้คือบีว่าลดเยอะเหมือนกันนะพูดถึงอะ แล้วบีก็ไปได้นี่มาอันนี้มาให้ดูบางบางส่วนนะคะก็คือเอ่อบีจะมาส่งข่าวว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะมาอะไรเงี้ยก็ก็ตีตั๋วมาได้นะคะจากเมืองไทย <laughs> ไม่ใช่ละคือหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าใครอยู่ อำเภอที่แบบใกล้ๆบ้านบีอะไรเงี้ยถ้าอยากจะมามันมีถึงวันพฤหัสนะคะคือแบบแล้วของก็เยอะมากเลย แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าคือเอ่อมันเป็นของผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อทางนี้นะคะแล้วก็มีพวก Chanel มี Dior มี Lancôme มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมาดู บีวันพุธบีไปแล้ววันพฤหัสเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บีก็ไปนี่แล้วก็วันนี้ก็ไป ก็คือไปสามวันก็คือพรุ่งนี้จะจะจะไม่ไปแล้วก็คืองบหมดนะคะก็มาดูกันเลยว่าวันพุธที่บีไปมาบีได้อะไรมาบ้าง เริ่มอย่างแรกก่อนเลยอันนี้วันพุธวันที่เท่าไหร่เอ่ย บีจะเอาราคามันมาให้ดูด้วยไงคือแบบบางทีบีก็จำไม่ได้อะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวนะคะบีขอดู แป๊บหนึ่งขอดูแป๊บหนึ่ง มาดูกันอย่างแรกก็คืออันนี้เลย ขนตาปลอมขนตาปลอมนะคะอันนี้ราคาเต็มมันจะอยู่ที่เก้ายูโรเก้าสิบแล้วก็บีได้ซื้อมาในราคาลดก็ประมาณหกยูโรเก้าสิบนะคะก็ประมาณสองยูโรเอ้ยสามยูโรสามยูโรลดอ่ะมันก็เยอะเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะสามยูโรลองรวมๆกันดูอันนี้คืออย่างแรกมาดูสิ่งถัดมาอันถัดมาก็จะเป็น บีลองใช้ของอันนี้ดูคือจะลองซื้อมาใช้ดูว่ามันโอหรือเปล่ามันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สำหรับหน้าเป็นอายแชโดว์แล้วก็เป็นทาตาทาแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น Palette มันเป็น palette ของของของยี่ห้อเนี้ยค่ะ ของยี่ห้อนี้เดี๋ยวบีเปิดข้างในให้ดู คือมันโอมากเลยเอ่ออันนี้ราคามันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้ายูโรเก้าสิบเซนต์นะคะ ยี่สิบห้ายูโรเก้าสิบเซนต์แล้วมันลดเอ่อเจ็ดยูโรเจ็ดสิบเจ็ดก็คือมันก็จะประมาณ สิบแปดยูโรอะค่ะ ก็คือแบบคือโอเลยอะเพราะว่าข้างในอะมันมันแบบ ก็คือถ้าเราไปไหนอย่างเงี้ยก็คือเซตเนี้ยอยู่เลย เซตเนี้ยอยู่นะคะ เดี๋ยวบีให้ดูฝั่งนี้ นะคะ มันก็จะเป็นแก้มใช่ไหมแก้ม contour แล้วก็พวกตา แล้วก็จะมี สองอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นคิ้วนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตาอายแชโดว์นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม คือบีว่าแบบคือดีดีเลยอ่ะ คือแบบ palette เดียวนี่แบบเอาอยู่อะไรเงี้ย เพียงแค่ว่ามันไม่มีสีแบบสีให้เล่น แต่ว่าคือถ้ามันเป็นสีพื้นนะคะมันก็แบบใช้ได้ตลอดอะเนาะพูดถึงอะอันนี้ได้ใช้แน่ๆนะคะ อันนี้ก็จะประมาณ สิบแปดยูโรนะคะ สิบแปดยูโรนิดๆนะคะ เป็น palette แบบนี้ แต่บีไม่รู้ว่าสีมันติดดีหรือเปล่า แต่ทางนี้เขาก็ฮิตเหมือนกัน โอเค มาดูอันถัดมา <gasps> ได้สักที Dior บีอยากจะลองใช้มากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือเห็นเขาบอกว่าคือบีชอบดูใน YouTube เนาะเดี๋ยวนี้คือแบบบีหันมาแต่งหน้ามากขึ้นอะไรเงี้ย อยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ไอ้ส่วนนี้มันใช้กับส่วนนี้อะไรเงี้ย คือแบบเริ่มแก่ตัวไงก็ เดี๋ยวเนาะเริ่มแก่ตัวไปก็เลยอยากจะรู้ว่าเผื่อมันจะมีปกปิดอะไรไปได้บ้างอะไรเงี้ย อันนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่หกสิบเอ็ดยูโรนะคะหกสิบเอ็ดยูโรเห็นปะเอ่ย ไม่เห็นเห็นละ หกสิบเอ็ดยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ แล้วมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ สามสิบเจ็ดสิบห้า นะคะ พอเหลือ สามสิบเจ็ดสิบห้า ปุ๊บ เพื่อนบีซื้อให้ เขาก็ได้ลดอีก เพราะเพื่อนบีเป็นคือเป็นแบบใช้ใช้บัตรของเขาที่บีบอกไปอะไรเงี้ย ก็ลดไปอีก เจ็ดยูโรสามสิบสาม ก็สรุปว่าอันเนี้ยจ่ายแค่ สามสิบยูโร อ่ะไม่ใช่ จ่ายแค่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้มันไม่ได้บอกตรงนี้ เหลือสามสิบ สามสิบก็ลดไปอีก เจ็ดยูโรเนี่ยค่ะ ก็คือเหลือ ยี่สิบสามยูโรเองค่ะ คือมันเป็นไปได้ไง คือ Dior นะคะ <laughs> Dior แล้วลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ลด เอ่อ เหลือ เหลือ ยี่สิบสามยูโร คือมันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยค่ะ ชุดนี้เลย นี่ไง เขาก็จะมีแปรงมาให้ด้วย แปรง เดี๋ยวบีให้ดูแปรง คือแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลย อันนี้เป็นแปรงนะคะ แปรง ฟึบ แปรง แล้วก็ฟิว เห็นไหม นี่ มันก็ ก็ ก็นุ่มในระดับหนึ่งค่ะ พูดถึง แล้วก็มาดูตัว แป้งกันเลยดีกว่า นี่นะคะ <gasps> มันสวยมากเลยเนี่ย คือมันสวยสวยแบบสวยมากเลยคือบีลองแล้วคือมาถึงวันแรกนี่บีแบบใส่เลยอะไรเงี้ยคือแบบ ทำให้แบบหน้าเราเล็กลงแบบกรอบๆหน้าอะไรเงี้ยทานะคะ แล้วในเนี้ยเขาก็จะมีไอ้นี่ให้มีเอ่อมีซองให้นะคะมีซองให้สำหรับใส่ สำหรับใส่อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ ใส่แบบนี้ อย่างนี้ เห็นไหมพอเราเปิดมาปุ๊บมันก็ฟึบแล้วก็หยิบอย่างนี้ อันนี้ก็คือ เนาะยี่สิบสามยูโรคือแบบซื้อของปกติกิ๊กก๊อกก็แบบ ได้ในราคานี้แล้วอะไรเงี้ยบีก็เลยโอ้ยจัดเลย คือแบบมันมันดีมากเลยคือรอมานานไงคะคือมันไม่ลดสักทีมันก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นั่นแหละ โอเคมาดูสิ่งถัดมาเลย <gasps> อีกแล้ว แปรงนะคะ ทาอายแชโดว์บีกะจะเอามาแบบว่าคือเอามาอ่า blend มันออกค่ะพูดถึงอ่ะ ก็คือเอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือแบบพอเราทาอายแชโดว์ใช่ไหมแล้วเราก็แบบ blend ให้สีมันแบบว่าคือฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมาตัวนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ลดค่ะคือราคาสิบห้ายูโรเก้าสิบเซนต์บีว่าค่อนข้างแพงเลยแต่ว่าคือเพื่อนบีซื้อแล้วเขาก็ลดอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ของเดียวเทคนิคมาอีกอันนึงก็เป็นแปรงนี้อันนี้ก็เป็นแปรงคือ ใช้ contour ก็ได้แล้วก็ใช้แบบ ลงครีมรองพื้นใช่ไหมแล้วแล้วเราก็ใช้แปรงไอตัวเนี้ยเก๋ๆก็ได้อันนี้ก็ราคาสิบสามยูโรเก้าสิบเซนต์นะคะแต่ว่าก็คือไอพวกนี้บีได้ลดหมดเลยนะคะโอเคแล้ววันวันพุธก็ผ่านไปมาดูวันพฤหัสอันนี้บีไปช็อปก่อนเข้างานวันพฤหัสนะคะ บีไปช็อปก่อนเข้างานแต่ว่าบีไม่ได้เยอะหรอกวันพฤหัสอ่ะบีได้แค่สองอย่าง สองอย่างก็คือเป็นอ่า อ๋ออันนี้บีซื้อมาวันนี้แต่ว่าอีกขวดหนึ่งของวันพฤหัสอ่ะเดี๋ยวบีเอามาให้ดู มาแล้วก็คือของวันพฤหัสบีจะได้สามอย่างนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นอ่าเป็น ไอที่เช็ดหน้าค่ะ เป็นเช็ดเครื่องสำอางเช็ดส่วนเกินแบบสำหรับเมคอัพอะค่ะ นะคะ ก็คือถ้ามันเป็นพวกอะไรที่ waterproof อะไรอย่างเงี้ยก็คือพวกแบบอะไรอย่างงี้ก็คือออกหมดเลยอย่างเงี้ยส่วนมากบีก็จะเอามาเช็ดนะคะเช็ดแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย โอเคอันนี้ถัดไปอันนี้บีซื้อในราคามันลดอะค่ะจากสี่ยูโรเก้าสิบเซนต์เหลืออ่าสองยูโรเก้าสิบเซนต์ก็คือลดไปสองยูโรค่ะคือดีมากเลยอันบีก็ซื้อมาตุนไว้พูดถึง แล้วก็อันเนี้ยวันพฤหัสจริงๆแล้วบีซื้อผิด อันเนี้ย ดู แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็คือลองใช้ด้วย อันนี้บีซื้อมาเมื่อวันเมื่อวานนี้นะคะ เป็นเอ่อ remove เอ่อ makeup นะคะ ก็คือที่เช็ดเครื่องสำอางมันเอง ก็คือข้างบนมันก็จะเป็นเป็นเป็น oil ใช่ไหมคะ ข้างล่างก็จะเป็นผลิตภัณฑ์มัน แล้วก็เราต้องเขย่าก่อนเขย่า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 อะไรเงี้ย ก็มาเช็ดหน้า เดี๋ยวบีจะ ลองดูว่ามันจะดีหรือเปล่า เพราะว่า บีดูใน YouTube อ่ะ เขาบอกว่าถ้าจะเป็นพวก makeup remover อย่างเงี้ย เป็นตัวฝาสีเนี้ยจะดีกว่านะคะ เป็นตัวเนี้ยจะดีกว่า เขาบอกมานะคะ ก็ไม่เป็นไรก็คือ บีก็ลองสองตัวเลย แต่ว่าจะลองอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือวันพฤหัสที่ซื้อมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นครีมอาบน้ำนะคะ เมื่อก่อนบีไม่เคยชอบ Dove เลยใช่ไหมคือบีใช้ไม่ได้ แล้วคราวนี้เขาออกมาใหม่ บีไม่รู้ว่าที่เมืองไทยออกมานานหรือยัง หรือที่ประเทศอื่นออกมาหรือยัง แต่ว่าที่ที่เมืองที่ที่ฟินแลนด์นะคะ บีเห็นก็ไม่นานหรอกพูดถึงอะที่ที่มันมีตัวนี้มานะคะ เป็นเป็นมะพร้าวอะเป็นกลิ่นมะพร้าวก็คือบีบีมีขวดเล็กอีกขวดหนึ่งคือใช้จะหมดแล้วอะบีก็เลย ไปซื้อขวดใหญ่มา ขวดใหญ่อันนี้จะอยู่ที่ ราคานี้จะอยู่ที่ coconut ก็คือเหลือสี่ยูโรค่ะ เหลือสี่ยูโร เก้าสิบเซนต์นะคะสี่ยูโรเก้าสิบเซนต์เนี่ยค่ะ จากราคาหกยูโรกว่าหกยูโรเก้าสิบนะคะ มันก็ลดลดไปเยอะเหมือนกัน ก็คือวันพฤหัสเนี่ยค่ะสามอย่างก่อนที่บีจะไปทำงานบีก็ได้ตัวนี้แหละมา แล้วก็ มาดูวันนี้ วันนี้จริงๆแล้วบีไม่น่าเดินไป แต่บีก็ไม่รู้อ่ะ ผีผีเรียกกับบีว่าบี จงเดินมา คือมันเหลือเหลือเวลาอยู่ไงบีก็เลยเออ ไปเดิน แล้วก็คือตัวนี้นะคะ วันนี้ที่ได้มาก็คือตัวนี้แหละ ก็คือ Makeup Remover นะคะ แล้วก็ได้คอนซีลเลอร์มา คอนซีลเลอร์อันนี้มันเป็นของเนี่ยนะคะ ของ Maybelline บีว่าอันเนี้ยบีใช้โอสุดแล้ว เพราะว่าคอนซีลเลอร์ที่บีมีอยู่พวกแบบก่อนๆหน้านี้คือเวลาบีทาไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะแห้งเป็นคราบเลยบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือทาปุ๊บอะแห้งเป็นคราบเลยแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ คือแบบมันมันมีความที่แบบ ไม่รู้อะคือแบบดีอะบีว่าดี เพราะบีจะทาคอนซีลเลอร์ไม่ได้เลย พอมาเจอตัวนี้ก็โอเคเลย แล้วคราวนี้ ที่ในในกล่องใช่ไหมมันก็มีแบบอ่า number สิบห้าอยู่ แล้วคราวนี้เขาก็เขียนว่าลดราคา แล้วพอบีไปอ่า อ่าแต่ว่า number สิบอ่ะมันไม่มีในกล่องไง แต่ว่ามันก็ยังมันก็อยู่ในอ่าอยู่ในชั้นของเครื่องสำอาง แต่ว่ามันไม่เขียนลดไม่ได้อะไรใช่ไหมบีก็เลยไปถามที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าเธอเนี่ย เบอร์สิบห้านะมันลดอ่ะจากเก้ายูโรเก้าสิบอ่ะเหลือหกยูโรเก้าสิบเนี่ย เบอร์สิบห้ามันลดแล้วเบอร์สิบอ่ะมันลดหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ในชั้น ของเครื่องสำอางเขาก็เลยว่าเขาก็เลยติ๊กให้ดูเขาบอกเธออันนี้ก็ลดนะเหลือหกยูโรเก้าสิบบีก็เลยคว้าเลย ก็คือเพราะว่ามันไม่มีวันหมดอายุนะคะเราก็แบบซื้อมาแบบเอ ตุนไว้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหลือหกยูโรเก้าสิบแหละตัวเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็น Lumene Lumene นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นที่ปัดที่ปัดที่ปัด eyebrow อะ ขนคิ้วเราอะ อันนี้นะคะ ให้มันมี shape มันมันจะเป็นคล้ายๆแว็กนะคะ เดี๋ยวบีเปิดให้ดู เนี่ยค่ะ สีนี้ อันนี้จะเหลือในราคาห้ายูโรห้าสิบนะคะห้ายูโรห้าสิบจากราคาเต็มอ่ะเก้ายูโรห้าสิบนะคะ คือมันลดนะทุกคนมันดีมากเลย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Lumene อันนี้เขาก็แนะนำเหมือนกันพวกยูทูบเบอร์พวกที่เขา make makeup นะคะ คือคือเขาเขาแต่งหน้าใช่ไหมเป็นคนฟินอะคือเขาแนะนำเลย แล้วบีก็ไปยืนลองนานมากเลยว่ามันจะซึมเข้าผิวดูนู่นนี่นั่นหรือเปล่า อันนี้มันจะเป็น illumination illuminating นะคะ เป็น moisturizer เป็นเป็น primer นะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเราก็ลงไป ก็อันก็ดีค่ะ อันนี้ก็เหลือกี่ยูโรอะ เหลือกี่ยูโร ดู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  เหลืออยู่แปดยูโรเก้าสิบนะคะ เหลือแปดยูโรเก้าสิบจากราคาสิบสองยูโรเก้าสิบนะคะ โอเค ไปอย่างรวดเร็วสิบหก สิบหกแล้ว อืมอืมอืมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่า มาสคาร่านี่ไงที่คนแบบว่าคือ คนชอบใช้มากเลย เพราะว่ามันคือมันสวย มันยาว มันติดทน มัน มันทุกอย่างค่ะ water proof กันน้ำนู่นนี่นั่น ก็คืออันนี้ในราคาเดี๋ยวนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ มาสคาร่า <gasps> บีหาไม่เจอ แต่บอกเลยคือไม่ถึงสิบยูโรค่ะ คือมันลด แล้วก็มาดู ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ของ แม็ก นะคะ ของ แม็ก เห็นไหมเอ่ย ของ แม็ก อันนี้มันเป็น loose powder นะคะ คือบีไม่ต้องบีไม่ต้องใช้แป้งแคร์แล้วที่จะเอามาแบบว่า คือคือมาปกปิดอะไรเงี้ย คือให้มันแบบ คอนซีลเลอร์เราติดอะไรเงี้ย คือแบบนะอะไรเงี้ย คือแบบบีก็ว่าทุกคนก็คงรู้แหละ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่อ่ะ แต่ราคาเนี่ยดีมากเลยนะบีว่า เดี๋ยวนะ บีขอดูก่อน อันนี้จากราคาสิบห้ายูโรยี่สิบนะคะ ตอนนี้เหลือเก้ายูโรเก้าสิบ ก็คือลดไปห้ายูโรสามสิบ ทุกคนต้องรีบนะคะ คือบีแนะนำเลยจริงๆ คือนานๆทีมันมาทีแบบนี้ค่ะ บางทีก็จะเป็นสองบวกหนึ่งวันอะไรเงี้ยแต่แต่ตอนนี้เป็นสามบวกหนึ่งวันนะคะ ใครมีเวลาใครที่อยู่ใกล้ๆก็รีบมาถามบีมาได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ คือมันอยู่ในใจกลางเมืองพอดีตรงบ้านบีเลยนะคะ เดินไป สี่ห้า นาทีก็ถึงนะคะ จากบ้านบีไป คือมันใกล้มาก คือมัน คือมันใกล้ มันดีที่จะแบบจะเดินไปแล้วก็แบบง่ายๆอะไรเงี้ยแต่คือมันมันไม่ดีตรงที่แบบเสียตังค์บ่อยอะไรเงี้ยคือคิดถึงมันตลอดอะไรเงี้ย โอเคบีไปแล้วทั้งนั้นอะบีมาแนะนำคลิปสั้นๆสิบแปด สิบเก้านาทีให้ฟังทั้งนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ก่อนจะไปบีมีอะไรมาโชว์นี่ไง เห็นไหมเนี่ยค่ะมัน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 ออกเป็นใบแล้วอะคือมันสวยมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาถึงวันอ่าอีสเทิร์นใช่ไหมแล้วก็จะเอาแบบพวกขนไก่พวกอะไรสีเหลืองๆอะค่ะมาติดดูทุกคน คือเนี่ยค่ะ เห็นไหม คือใบมันออกมาแล้วคือมันน่ารักมากเลยนะ คือน่ารักมากเลยเอาไว้บนโต๊ะอะก็คือแบบโชว์เลย เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะที่บีให้ดูอ่ะบีจำไม่ได้เหมือนกันว่าแบบนานแค่ไหนประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะพูดถึงอ่ะแล้วก็มันก็ยังอยู่อีกนานพูดถึงอ่ะมันเป็นใบสีเขียวอ่อนอ่ะอ่อนมากเลยเนี่ยค่ะดู ว่าโอเคไปจริงๆละถ้างั้นนะบ๊ายบายค่ะ